สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ไอทีคลินิก กับดิฉัน ปลอทัทยาศรีศักดิ์สรชาตินะคะ คุณผู้ชมคะ ใครถ้าเกิดว่าเป็นนักอิเล็กทรอนิกส์หลายท่านนะคะ ก็คงจะคุ้นเคยแล้วก็เคยเห็นนะคะ กับอุปกรณ์ตัวจิ๋วค่ะ ที่มีขาแล้วก็เสียบอยู่บนแผ่น PCB หรือว่าแผ่น Print Circuit Board นั่นเองนะคะ สมัยก่อนค่ะ เจ้าอุปกรณ์ตัวจิ๋วต่างๆเนี้ยก็จะมีขานะคะ เพื่อไว้เสียบไว้กับแผ่น PCB ค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะคะ เนื่องจากความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยมีขนาดเล็กลง ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์นะคะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่าแม้กระทั่งเป็น Tablet เองก็ตามค่ะ จึงได้มีการออกแบบนะคะชิปนะคะขนาดเล็กนะคะที่ชื่อเป็นประเภทว่า SMD เนี่ยขึ้นมาใช้ค่ะ เพื่อการใช้งานกับ Tablet ของเราเองด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็จะมาเรียนรู้ถึงเรื่องนี้กันค่ะ และตอนนี้นะคะอาจารย์กมลนิตปาลีเลียมค่ะ จากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครก็อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้ชมทั่วไปนะคะ คงไม่คุ้นเคยกับคำว่า SMD มากนัก อยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยอธิบายถึงความหมายของ SMD หน่อยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอยกตัวอย่างจาก Tablet ก่อน เพราะว่า Tablet เนี่ยจะมีอุปกรณ์ภายในที่มีขนาดเล็กนะคะ
ค่ะ
มีขนาดเล็กแล้ว อุปกรณ์พวกนี้ที่บอกว่าเป็น SMD ก็คือจะมาวางอยู่บน อุปกรณ์หรือว่าที่จะใช้ค่ะที่ต้องการความบางหรือว่าเล็กเนี่ย
บนบอร์ด ค่ะ
ก็จะเป็นประเภทนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือภาพรวมตรงนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ SMD ทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะ ก็วางอยู่บนบอร์ดนะคะทีนี้เราก็คงจะต้องมารู้จักว่า SMD คืออะไร SMD ก็คือ
ค่ะ
Surface Mount Device คืออุปกรณ์ไร้ขา
ค่ะ
ค่ะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สมัยก่อนจะมีขา
ค่ะ
เจาะลงแผ่นปริ้นแผ่นปริ้นก็คือแผ่น
ค่ะ
PCB ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
Print Circuit Board นะคะเจาะลงแต่ว่าปัจจุบันนี้อุปกรณ์ไร้ขาไม่ต้องเจาะก็วางอยู่บนแผ่นนี้ได้เลยนะคะจะวางได้ทั้งสองด้านก็คือด้านหน้าด้านหลังเพื่อประหยัดเนื้อที่นะคะก็เลยจะทำให้อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยมีขนาดเล็กและบางได้นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ก็เลยเรียกเป็นลักษณะของ SMD แต่ที่ถ้าเป็นเทคนิคการวางนะคะเขาจะเรียก SMT ก็คือ
อืม
Surface Mount Technology ก็คือเป็นเทคนิคการวางอุปกรณ์ตรงนี้ลงไปนะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือทั้งหมด เป็นอุปกรณ์ไร้ขา ซึ่งจะเรียกว่าชิปอย่างที่คุณป๋อ
ค่ะ
เรียกนะคะ
ค่ะเรียกชิปได้เพราะว่ามันขนาดเล็ก
ขนาดเล็กเพราะถ้าปกติเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ธรรมดาก็จะเรียกชื่อตามนั้นได้เลย
นั่นเองนะคะ อืม
แต่ตอนนี้ก็จะย่อมาว่าเป็นชิป อะไรเป็นชิปอะไรเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะเมื่อกี้นะคะฟังจากอาจารย์เนี่ยอธิบายถึงเรื่องของความหมายของ SMD มาแน่นอนค่ะข้อดีของมันข้อแรกแน่นอนคือมีขนาดเล็กทำให้อุปกรณ์เนี่ยที่ ถูกนำมาใช้งานเนี่ยก็มีขนาดเล็กไปด้วยนะคะ
ค่ะใช่
คราวนี้ นอกเหนือจากในเรื่องของประหยัดพื้นที่ในการทำงานใช้งานแล้วเนี่ยยังมีข้อดีเรื่องอื่นอีกไหมคะยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ อย่างที่คุณป๋อบอกข้อดีมาต้อง 2-3 ข้อแล้วนั่นคือข้อดีหมดเลย คือทั้งมีขนาดเล็กแล้วก็ใช้เนื้อที่เนี่ยน้อยนะคะ
ค่ะ
ก็ อีกถัดไปก็คือไม่ต้องเจาะรูนะคะ
อืม
ไม่ต้องไปเสียค่าอุปกรณ์สำหรับการเจาะรูแผ่นปริ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็น้ำหนักเบาเหมาะกับวงจร
อืม อืม
ที่เขาจะมาใช้ในเรื่องของความถี่สูงนะพวกนี้เขาจะผลิตขึ้นมาเพื่อรองรับอันนี้โดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในด้านการผลิตเขาก็จะลดค่าใช้จ่ายลงไป
ค่ะ อื
นะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นข้อดีของอุปกรณ์ประเภท SMD นี้
ม ค่ะ
ข้อดีข้อต่อไปนะคะ ก็คือการถอดเปลี่ยนอุปกรณ์ทำได้ง่ายนะ สามารถออกแบบวงจร ให้อุปกรณ์เนี่ยเป็นแบบผสมทั้งตีนตะขาบ หรือว่า
อืม
ทำแบบไร้ขาเนี่ยควบคู่กันไปได้นะคะ
อืม
อุปกรณ์ประเภท SMD เนี่ยนะคะ ถูกผลิตให้มีความต้านทานทางด้านความร้อนได้สูงนะคะ จริงๆได้สูงถึง 200-300 องศา อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีค่ะ
อืมอุปกรณ์ขนาดเล็กแบบนี้นะคะแล้วก็มีข้อดีต่างๆมากมายขนาดนี้นะคะแต่ว่าด้วยความตัวเล็กของมันค่ะมีข้อจำกัดหรือว่ามีข้อเสียไหมคะอาจารย์
ค่ะ แน่นอนค่ะ จริงๆ อุปกรณ์ประเภท SMD เนี่ยนะคะ ทนความร้อนได้ดีก็จริง แต่ว่าเวลาเราจะทำการถอดประกอบนะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะซ่อมเนี่ย เราจะต้องใช้ความร้อนผ่านที่ตัวมัน
อืม
ผ่านบ่อยก็กลายเป็นว่าจะไม่ทนความร้อนตัวนี้ได้สูงมากนัก
ค่ะ อืม
แต่จริงๆก็คือจะสูงกว่า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ธรรมดา
ค่ะ
ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ธรรมดาเนี่ยเป็นขาเจาะออกไปใช่ไหมคะ แล้ว
ค่ะ
เวลาจะถอดเปลี่ยนเนี่ยเขาจะใช้ ให้ความร้อนที่ขา
ค่ะ
มันก็คือไม่ได้โดนโดยตรงกับตัว
ค่ะเหมือนกับถอดบักกีออกค่ะ
แต่ ใช่ ก็เลยความร้อนก็จะถูกระบายลงที่ขา
อืม
ก็ไม่ทำให้อุปกรณ์เสีย
อืม
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เวลาทำเขาจะใช้เครื่องเป่า
ค่ะ
ผ่านตัวลงไปบางทีก็ใช้
อา
warm board ข้างล่าง คือให้ร้อนทั้งล่างข้างบน
ให้หลุดออกมาได้ให้ชิปออกมาค่ะ
ให้หลุดออกมา ค่ะใช่ จะเอามาใส่มาใช้ซ้ำก็ได้ แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดว่าโดนหลายๆครั้ง มันก็ไม่ทนความร้อนอันนี้ก็คือถือว่าเป็นข้อเสีย
อืม อืม ค่ะ
นะ แล้วอุปกรณ์ประเภทนี้เล็กนะคะ เล็ก เวลาถอดหรือว่าเวลาให้ความร้อนในเครื่องเป่า
ค่ะ
มันจะ หลุดกระเด็นหายยาก
ค่ะ
แล้วก็ไม่เป็นผลดีกับสายตา
อืม
ของยิ่งถ้าเป็นช่างที่อายุเริ่มสูงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มไม่ดีแล้วค่ะ
ค่ะ
มันจะเล็กไป <laughs> เวลา อีกข้อหนึ่งนะคะข้อเสียเวลาเราจะหยิบจับอุปกรณ์พวกนี้เราต้อง
อืม
สวมถุงยางเพื่อป้องกันไฟฟ้าสถิต
อืมถุงมือยางอะฮะอืม
เพราะมันจะเสียใช่ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยไฟฟ้าสถิตจะทำให้อุปกรณ์พวกนี้เสียได้
อืมค่ะแน่นอนนะคะเมื่อกี้จากภาพที่อาจารย์เนี่ยโชว์บอร์ดขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่ามีชิปเล็กๆเต็มไปหมดเลยค่ะอยากให้ตัวอาจารย์เนี่ยช่วยบอกหน่อยค่ะว่าบน
นะคะ ค่ะ ค่ะ
Tablet ของเราเนี่ยต้องประกอบไปด้วยชิปอะไรบ้างคะบนบอร์ดค่ะ
เอา ในชิปบนบอร์ดเอาเป็นพื้นฐานตัวแรกก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ที่เรา พื้นฐานของอิเล็กทรอนิกส์น่าจะต้องรู้ก็คือ
ค่ะ
resistor แต่ในที่นี้เราก็จะเรียกว่าเป็นชิป
ค่ะ
resistor อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์
อืม
ตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ต้านการไหลของกระแสไฟฟ้าก็
ค่ะ
เป็นอุปกรณ์ SMD ที่เขาผลิตจากเซรามิก
ค่ะ
ที่มีเกรดสูงนะคะก็คือถือว่ามีคุณภาพดีนะคะโดยที่ตัวชิป
อืม ค่ะ
resistor ตัวนี้ จะมีเป็นแท่ง เหลี่ยมเล็กๆนะคะ
อืม
นะไม่มีขา
ค่ะ
ให้เห็นว่าเป็นขาแต่ว่า มันจะมีขาอยู่ปลายทั้งสองก็คือมีโลหะเป็นขาอยู่ที่ปลายเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ปลายเล็กๆนะคะ ก็จะเห็น เวลาติดลงไปก็เท่ากับติดที่ตรงขาซึ่งไม่มีขั้วอันนี้จะไม่มีขั้วขานะคะก็จะเป็นตัวเล็กๆมี
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำหน้าที่ต้านการไหลของกระแสไฟฟ้า
ค่ะ
ก็ มีหน่วยเรียกการต้านของการไหลของกระแสไฟฟ้าว่าโอห์มนะคะ
อืม
แล้วก็ในตัวลักษณะตัวเล็กขนาดนี้ก็จะมีกำลังวัตต์ตั้งแต่ 1/16 ถึง 1/4 อะค่ะ
ค่ะ
กำลังวัตต์
ตัวต่อไปค่ะนอกจากตัวต้านทานแล้วมีอะไรเป็นส่วนประกอบอีกต่อไปคะ
ค่ะ ถ้าตัวต่อไปเลยนะคะก็คือชิป capacitor นะคะชิป
ค่ะ
capacitor ก็รูปร่างหน้าตาเหมือนกับชิป resistor
อืม
เมื่อกี้ชิป resistor ตัวจะค่อนข้างเป็นสีดำๆนะคะถ้าเป็นชิป capacitor เนี่ยจะมีอยู่2แบบก็คือ จะมีแบบมีขั้วกับไม่มีขั้ว
ค่ะ
ค่ะ ตัวจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ
อืม
เหลืองอ่อนๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ
รูปร่างหน้าตาคล้ายกับชิป resistor นะคะ
ค่ะ
สองขาเหมือนกันขาก็คืออยู่ด้านหลัง
อืม
นะคะ
อืม
เหมือนกันนะอันนี้ก็จะเรียกตัวย่อๆว่าเป็น C นะคะหรือว่าตัวเก็บประจุภาษาไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำหน้าที่ก็คือเก็บประจุคายประจุไฟฟ้า
ค่ะ
มีหน่วยเป็นฟารัดนะคะ C ที่ C หรือว่าตัวเก็บประจุที่ ไม่มีขั้ว
อืม
นะคะ อันนี้โอกาสเสียจะมีน้อยนะคะไม่ค่อยเสีย
อืม ค่ะ
มักจะ หล่นหายไปมากกว่ามีหน้าที่ของมันก็คือเก็บประจุไฟฟ้ากรองแรงดันแล้วแต่หน้าที่นะคะ
ค่ะ
หรือว่า coupling สัญญาณหรือว่าต้านกระแสไฟ DC อะไรเงี้ยก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
ว่าเขาไปต่อวงจรนั้นในรูปแบบการทำงานแบบไหนอันนี้ก็คือตัวเก็บประจุ
ค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปค่ะอาจารย์
ตัวต่อไปนะคะก็เป็น chip inductor ก็ไม่ต่างกันเลย
อืม
ไม่แตกต่างเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นในนี้ก็จะ มันก็จะมีทั้งตัวที่มันเหมือนกับ ตัว chip resistor กับ chip capacitor นะคะก็มีลักษณะแบบเดียวกันตัวเล็กๆเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีที่ตัวใหญ่หน่อยก็จะให้เห็นได้ไม่ทราบว่าใจมองเห็นไหมยัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็น chip inductor เหมือนกัน แล้วก็มีใหญ่ขึ้นมาที่แตกต่างจากตัวเก็บประจุกับตัวต้านทานนิดนึงนะคะ
อืม ค่ะ
ก็แต่ว่า ตัวเล็กๆก็มีเหมือนกันก็คือมีแบบเดียวกันเลยตัวเล็กๆเหมือนตัวต้านทานกับเหมือนตัว
ชิป inductor นี่คือตัวเหนี่ยวนำใช่ไหมคะ
เหนี่ยวนำค่ะ
ปกติมันจะเป็นขดลวด
ค่ะเป็นขดลวด
ขดลวดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่เดี๋ยวถ้าเขาทำกลมๆอย่างนี้นี่ขนาดใหญ่หน่อยนี่ก็จะทำเป็นขดลวดให้เห็นแต่ถ้าเขาทำแบบตัวเล็กๆนะ
อืม อืม ค่ะ
ตัวเล็กๆเหมือนกับ chip resistor กับ chip capacitor เนี่ย
อืม
เราไม่เห็นขดลวดหรอก
ค่ะเรียนในหนังสือนี่ภาพขยายออกมาตัวใหญ่มากนะคะแต่ของจริงตัวเล็กมาก
นี่อันนี้นะคะ ใน เห็นเป็น เวลาเรียนเวลาสอนเนี่ยจะใช้ขดลวดจริงๆไปพันให้เห็นกันเลยว่า
อาค่ะเป็นยังไง
นี่คือ inductor เป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
เวลาเขาทำอย่างนี้เขาก็ต้องใช้ขนาดเล็กมากเลยที่จะไปทำให้เล็กนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็ส่วนถ้าเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ธรรมดาเขาจะเรียกตัวใหญ่ๆว่าพวก choke พวกอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ไม่ใช่เป็นเรียก inductor ทีเดียว inductor นี่ก็แสดงว่าเล็กแล้ว
ค่ะ
ยิ่งชิปเนี่ยก็ยิ่งเล็กลงไปอีก
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือมีหน่วยการเรียก การเหนี่ยวนำเนี่ยเป็นเฮนรี่นะคะ
อืมค่ะ
หน่วย รูปร่างหน้าตา นะคะหน้าที่ก็คือ ลดทอนความถี่สูงนะคะ
ค่ะ
ลดทอนสัญญาณไฟฟ้ารบกวนแบบฉับพลันนะเป็นคุณสมบัติของไอ้ SMD เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ยอมให้ไฟฟ้าความถี่สูงมาผ่านได้ดี
ค่ะ
อันนี้ก็จะยอมให้เฉพาะความถี่ต่ำได้ดีค่ะ
อืม ตัวต่อไปเลยค่ะ
ตัวต่อไปนะคะ
Release Diode
ค่ะอุปกรณ์ที่เมื่อกี้นี้ที่พูดเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ประเภท SMD ประเภท passive ก็คือไม่ขยายอะไรเลยอะไรประมาณนั้นก็คืออุปกรณ์ประกอบร่วมทำงานแต่อุปกรณ์ถัดไปเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ประเภท Active ก็คือ
ค่ะ
คุณสมบัติน่าจะขยายอะไรได้
อืม
ขยายสัญญาณขยายความถี่อะไรเงี้ยแต่ตัวแรกที่จะแนะนำให้รู้จักเป็นดีดไดโอดเนี่ยอันนี้จะไม่ขยายนะคะแต่ว่าจัดอยู่ประเภทเดียวกันนะคะ
อืม ค่ะ
ดีดไดโอด เป็นอุปกรณ์ MD อีกประเภทหนึ่งก็อยู่ร่วมอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ในดีดไดโอดในที่นี้นะคะก็จะมีมาแนะนำนะคะมันก็จะมีแบบ สองขา
อืม
เป็นสองขาเป็นไดโอดธรรมดากับสามขาก็คือเอาไดโอดเหมือนกับสองตัวมาต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
มาต่อรวมกันแล้วเขาก็ทำขึ้นมาหน้าตาถ้าเป็นไดโอดสองขาหน้าตาจะเป็นตัวป้อมๆดำๆเหมือนกับชิป Resistor
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็น3ขา ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะเป็น3ขา3ขาเนี่ยก็จะเป็น ไดโอด2ตัวต่อกัน
ค่ะ
โดยใช้ขาใดขาหนึ่งเป็นขาร่วม นะคะ
อืม
ก็จะมีใช้อยู่ในวงจรทั่วไปนะคะ
ค่ะมีภาพขยายไหมคะตรงนี้
อันนี้จะมีแบบ2ขาให้ดู
ค่ะ
จะมีขั้วเห็นขั้วขานะคะ
ค่ะ
ขั้วขาจะ ลักษณะนี้นะคะเนี่ย
อืม
ขั้วขาจะเห็นชัดอันนี้ก็จะมีขั้วบอก
ค่ะ
นะมีขั้วบอก
ส่วนใหญ่แล้วเขาใช้ไดโอดในการขยายอะไรคะ
ไดโอดนี่ อยู่ในประเภทขยายก็จริงแต่ไม่ขยาย
อืม
ไว้ ทำหน้าที่ rectify บ้าง อะไร <laughs> หลายอย่างทั้ง rectify ทั้งอะไรร่วมอยู่หลายอย่างในวงจรนะคะ
ค่ะ
เนี่ยเรียงกระแสหรือว่าใช้เป็น
ใช่
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะคะ
ค่ะ
ถัดไปนะคะ ถัดไปก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เหมือนกับไดโอดอีกแต่ว่า
ค่ะ
ทำหน้าที่ขยายแล้ว
อืม
อันนี้ก็จะเรียก small out line package transistor
ค่ะ
ก็จะเรียกยากนิดนึง
ค่ะ
จะเรียกชิปทรานซิสเตอร์ก็ได้
อืม
ก็คล้ายๆกันแต่ทรานซิสเตอร์ปกติเนี่ยจะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ธรรมดาจะมี3ขาอยู่แล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
อุปกรณ์ SMD ก็มี3ขา แล้ว มีมากกว่า3ขาก็มีก็แสดงว่าใช้ทรานซิสเตอร์มากกว่า1ตัว
อืม อืม
ถ้า1ตัวนี้ก็คือปกติ3ขานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่ส่วนใหญ่ก็ยังเป็น3ขาหรือ5ขาอยู่คล้ายๆกันตัวคล้ายๆกับ bridge ไดโอดนะคะ
ค่ะ
มันก็จะมองไม่ออกจะมองเนี้ยไม่ออกไม่รู้ว่าตัวไหนเป็น bridge ไดโอดหรือว่า เป็นทรานซิสเตอร์นอกจากเราต้องไปดูจาก circuit ของมันจริงๆดูจาก
อืม
circuit แล้วถึงได้รู้ว่าไอ้ตัวนี้คืออะไร
อืมค่ะ
นะคะ หรือไม่งั้นก็ ต้องลองเช็คหรือตรวจสอบด้วยการวัด
ค่ะ
ก็จะเป็นไปได้อยู่
ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามองภาพขยายออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นภาพในลักษณะแบบไหนอะคะ
เนี่ยอันนี้ก็มีหลายขามากกว่า1ตัว
อืม ค่ะ
นะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะ รูปร่างหน้าตานี้ก็ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่ตัวสามขาไม่มีมาให้ดูมันได้มีทับพับขยายให้ดู
สำหรับ Small Light Out Package Transistor เนี่ยค่ะมีทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ทรานซิสเตอร์ จริงๆแล้วทำหน้าที่ขยายทั้ง ขยายสัญญาณขยายความถี่ขยายแรงดันขยายกระแส
ค่ะ
ขยายได้หลายๆอย่าง
รวมถึงในเรื่องของการควบคุมการเปิดหรือว่าปิด
ควบคุม ทำงานทั้งหมด ก็ได้เหมือนกันเป็นสวิตช์ก็ได้เหมือนกันควบคุมเป็นสวิตช์ได้
ทั้งหมดเลย อืม ค่ะ
นะก็หลายหน้าที่นะคะ
ค่ะ
ก็ฮีโร่ตัวหลักๆกันนะคะ
อืม
อันนี้ small out of ประมาณ small out line packet integrated circuit
ค่ะ
คือจริงๆเขาจะเรียกย่อๆว่า ชิป IC
ค่ะ
นะคะชิป IC IC ในที่นี้ก็คือ อุปกรณ์ ทั้งหมดที่ว่ามาตั้งแต่ resistor capacitor diode หรือว่า ทรานซิสเตอร์อะไรทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
รวมอยู่รวมเป็นวงจรอยู่แล้วก็
อืม
ไปบรรจุอยู่ในแพ็กเกจเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คืออยู่ในตัว IC เนี่ย
ค่ะเรียกว่าเป็น Package Integrate Circuit
ใช่เป็นแพ็กเกจนี้เลยเพราะฉะนั้นไอในอุปกรณ์
ค่ะ
SMD ตัวเนี้ยก็เท่ากับเป็น อุปกรณ์พวกนี้รวมเป็นวงจรอยู่แล้วนะคะก็มาอยู่ในวงจรตัวใหญ่ๆซึ่งจะทำหน้าที่
อืม
แตกต่างกันไป
ค่ะ
นะคะ เวลาเราจะเรียกหรือว่าช่างเขาเรียกเขาจะไม่ได้มาเรียกว่าเป็น IC ตัวที่ 1 IC ตัวที่2เขาไม่ใช่เขาจะเรียกตามหน้าที่ของมันเช่น
อืม ค่ะ
CPU
อืม
Flash RAM อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น IC หมดเลย
อืมค่ะ
นะคะ ก็จะใช้ตัวพวกนี้
ค่ะ
เป็นตัว เป็นชื่อเรียกแทน
ค่ะ
การทำงานหรือว่าพอเรารู้ปุ๊บว่าเป็น CPU เราก็จะรู้หน้าที่ว่า IC ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร
ค่ะ
เป็นสมองการควบคุมเครื่องทั้งเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แรมเป็นอะไร
แรมก็คือเป็นรู้ว่าแรมเนี่ย เป็นหน่วยความจำใช่ไหมคะทีนี้แต่ตัวนั้นก็คือตัว
จำใช่ค่ะ ตัว
ชิป IC
ค่ะที่เป็นตัว
ค่ะ
integrate มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วก็ นอกนั้นก็จะมีหลายตัวที่จะมาทำทั้งอะไร ทั้งควบคุม จะเป็นบลูทูธจะอะไรเงี้ยจะเป็นส่วนใหญ่ก็จะใช้
ค่ะ
เป็น IC หมดแต่เขาจะเรียก
อืม
เป็น IC ถ้าบางตัวไม่แยก เป็นพวก CPU เป็นอะไรเงี้ยเขาจะเรียก IC คุม
อืม
นะคะก็จะมี
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น IC
ค่ะ
ก็มีขาเยอะ
อืม
ทีนี้แบบนี้ถ้าสังเกตดูนะคะก็จะมีทั้งขาที่ไร้ขาไร้ขาก็คือขาอยู่ด้านล่างนะคะอันนี้อย่างนี้ขาจะอยู่ด้านล่างอันนี้จะขาเป็นตีนตะขาบจะอยู่ข้างๆนะ
ค่ะ อืม
ขาก็มีจำนวนมากมีตั้งแต่ น้อยๆขาจน หลายสิบขาค่ะ
ค่ะ
32ขาเนี่ยสูงสุดนะคะ
อืม แต่ว่าวิธีการยึดติดนั้นไม่ใช่ไม่ต้องใช้บัตรกรีเหมือนวิธีเดิมแล้ว
มันก็มี ค่ะไม่ใช้
ค่ะ
จะใช้ เครื่องเป่าความร้อนหรือให้ความร้อน
ค่ะ
ก็คือให้ความร้อนผ่านลงไปที่ตัวแล้วก็ ยกขึ้นมา
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้ยกขึ้นมาเวลาเรา ซ่อมหรือว่า ทำไอประกอบลงไปที่เดิมก็คือให้ความร้อนเหมือนเดิมแล้วก็เป่าให้ตรงแล้วก็ดูว่าไม่ให้ช็อตถ้าขาถึงกันเนี่ย
อืม
ถ้าขาช็อตถึงกันเนี่ยตัวนี้อาจจะเสียทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้าเป็นขาแบบนี้ ขาแบบนี้ก็คือขามันอยู่ใต้ท้อง
ค่ะ
ขาใต้ท้องนี่ต้องมาทำขาใหม่
ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องมาทำขาใหม่ทำให้ขาไปวางไอเรียงไว้ก็ต้องใช้แผ่นเพจมาทำขาแล้วก็
อืม
วางแล้วก็ใช้เครื่องให้ความร้อนเนี่ยเป่าลงไป
ค่ะ
ประกอบติดกันอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็จริงๆ ก็ไม่ยากขั้นตอนไม่ยากน่าจะง่ายกว่า อุปกรณ์ใหญ่ๆอิเล็กทรอนิกส์ใหญ่ๆสมัยก่อนนะคะแต่ถ้าจะยากก็เฉพาะผู้เฒ่าที่จะบ่นนิดนึงว่าโอ้ไม่ไหวนะ
สมัยก่อน ค่ะ
สู้เขาซ่อมโทรทัศน์ไม่ได้เขาบอกเงี้ยโทรทัศน์สมัยเก่าจะเป็นแบบอุปกรณ์ตัวใหญ่ๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าเขาซ่อมโทรทัศน์ดีกว่าเขามองเห็น
อ
อ่านืค่าเขาอ่านได้เลยอันนี้อ่านค่าก็ยาก
ม อืม อืม
ต้องไปไล่ลายอย่างเดียว
ค่ะ
แล้ว ปัจจุบันอุปกรณ์พวกเนี้ย เขาไม่ค่อยให้ circuit มา
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องลำบากอะสำหรับผู้ที่จะซ่อม
ต้อง ไปแกะเอาเอง
ผู้ที่จะไปซ่อมเนี่ยเขาก็จะต้องแบบ ใช้ประสบการณ์ดูว่าตัวนี้คือ
ค่ะ
CPU นะตัวนี้คือ RAM นะแฟลชนะตัวนี้คือคุม
อืม
คุม power นะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องไปดูแล้วก็ เรียกอะไรวิเคราะห์
ทดสอบวิเคราะห์เอาเอง
เอาเองว่าเป็นตัวนี้นะอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีเขาก็จะใช้เหมือนทักษะใช้วิธีการ
ค่ะ
ถ้าจะเช็คว่ามันดีมันเสียอย่างเงี้ยอย่างอุปกรณ์พวกเนี้ย ถ้าเป็นพวกตัว IC เนี่ยเขาอาจจะใช้ มือไปแตะๆในขณะทำงานอะถ้าตัวอุ่นก็แสดงว่าอาจจะเกิด
อืม
การช็อตอะไรอย่างเงี้ยได้มันก็เป็นไปได้นั่นก็คือเหมือนกับทักษะหรือว่าใช้
อืม
ความชำนาญ
ค่ะ
ที่จะต้องไล่กันไปไงไม่มีวงจรให้ไล่
ค่ะ
นะคะถ้าไม่มีวงจรเนี่ยจะเรียกว่ายากสำหรับช่าง
ค่ะ
เอาเรื่องอยู่
อืม
นั่นนะคะ
ดีต่อผู้บริโภคแต่ว่ายากสำหรับช่าง <chuckles>
<laughs> แต่ว่าเวลามันเสียปัจจุบันนี้มันก็จะ
ค่ะ
เสียอาการเดิมๆก็ใช้ประสบการณ์ว่า
อืม
ตัวเก่าน่ะถ้าเสียแล้วเรายกตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้
อืม ค่ะ
หาย
อืม
ถัดไปก็บริเวณนี้แหละอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ตัวที่จะมีปัญหาแล้วเสียง่ายๆก็จะเป็นพวก
ค่ะ
อุปกรณ์ IC พวกนี้ค่ะชิป IC พวกนี้จะค่อนข้างเสียง่ายทำงานหนักโอกาสเสียก็จะสูง
ค่ะ อืม อย่างเช่น CPU เสีย
ค่ะก็
ค่ะ หรือว่าอาจจะ
ถ้าควบคุม control อะไรไม่ได้เนี่ยบางทีประเด็นสุดเวลาไล่ซ่อมไปจนท้ายสุดแล้ว
ค่ะ
มันยังแก้ไม่ตกเนี่ย ตัวที่คุมใหญ่ที่สุดก็คือตัว CPU
CPU
นะคะก็จะไปบอกว่าตัวนั้นน่าเสียได้หลังจากการวิเคราะห์ต้องบอกว่าการวิเคราะห์
อืม ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะยังมีอุปกรณ์ SMD ตัวอื่นอีกไหมคะอาจารย์
ยังมีอีกนะคะแต่ว่าตัวนี้จะไม่ขอเรียกว่าเป็น SMD แต่ว่าเป็น
ค่ะ
Crystal Oscillator นะคะ
อืม
ตัวนี้ก็ยังมีความสำคัญอยู่ยังมีอยู่หลายตัวเลยตัวนี้จะเป็นตัวที่ผลิตสัญญาณหรือว่าเรียกว่าผลิตสัญญาณนาฬิกาไปควบคุมการทำงานในส่วนต่างๆขาดไม่ได้เลยเหมือนกันค่ะก็จะมีอยู่หลายตัวนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถ้าจะดูจากรูปก็จะเห็นว่ารูปสแกนจะเป็นรูปร่างลักษณะอย่างนี้ค่ะมีหน้าตาก็หลากหลายนิดนึงนะคะ
ค่ะ อืม
ก็แล้วแต่ว่าจะผลิตที่ความถี่เท่าไหร่ซึ่งมันก็มีหลายตัวก็ไม่ขอกล่าวว่าเป็นผลิตเท่าไหร่ก็แล้วกันเพราะมันจะมีอยู่หลายค่านะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็น Crystal Oscillator ค่ะ
อืมค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ทำความรู้จักกับชิป SMD นะคะมาหลายตัวแล้วอย่างนี้เปิด Tablet ออกมาดูทั้งทีนะคะเราลองมาไล่ตั้งแต่บนลงล่างเลยดีไหมคะว่ามีชิปตัวไหนค่ะที่หรือว่า IC ตัวไหนนะคะที่เป็นอุปกรณ์สำคัญที่อยู่ใน Tablet บ้างค่ะ
ค่ะ ชิป IC ก็จะแยกเรียกเป็นชื่อการทำงาน
ค่ะ
ดีไหมคะ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้บอกว่าเป็น IC ทั้งหมดเลย ถ้าอย่างน้อยเราเปิดเครื่องออกมาเนี่ยเราจะเห็นนะ
ค่ะ
ส่วน ที่จะเห็นนะคะด้านนี้
ค่ะ
ก็คือเป็นชิป IC ซึ่งตอนนี้สติกเกอร์ปิดอยู่นะคะเป็นชิป
ค่ะ
IC ที่ควบคุม wireless
ค่ะ
นะคะ
Wi-Fi
Wi-Fi นะคะหรือว่าบลูทูธก็จะเขียนอยู่ใน
ค่ะ
ตรงลักษณะนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีตัว IC อยู่ตรงนี้นะคะ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นลักษณะ ทาง IC
ค่ะ
ลงส่วนตรงนี้เป็นแบตเตอรี่
ถัดมา อืม
นี่เป็นแบบลิเธียมโพลิเมอร์นะคะ
ค่ะ สองก้อนนี้ใช่ไหมคะ
ที่บอกว่าไม่ต้องค่ะสองก้อนนี้ที่บอกว่าไม่ต้องมีรูปร่างที่ต้องอยู่ในแพ็กเกจเนี่ยรูปร่างเขาก็จะแปลกไป
อืม แบบนี้
นะคะก็อย่างนี้
ซึ่งในแต่ละเครื่องเนี่ยก็อาจจะรูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนกันค่ะ
นะคะ ค่ะก็อาจจะแบนๆหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะไม่ต้องไปดูแพ็กเกจสวยๆนะคะ
ค่ะ
ถัดลงมานะคะก็จะเป็นเอาเป็น IC ตัวหลักๆก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆเลยอันนี้พระเอกนะคะก็คือ
ค่ะ อืม
CPU นะคะ
ค่ะ
มี CPU ถ้าอยู่บริเวณใกล้กันเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
ROM นะคะเป็น
ค่ะ
Memory นะ
ค่ะ
ก็จะเป็น RAM นะคะสองตัวนี้จะเป็น RAM นะคะตัวดำๆเล็กๆเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
เล็กลงมานิดนึง
ค่ะ
เราก็จะสังเกตได้จาก อยู่ใกล้กันนะคะอยู่ใกล้กันอันนี้ก็จะเป็นแรมนะคะนอกนั้นก็จะมีอย่างตัวคุม
อืม อืม
power นะคะก็เป็น IC power นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะ
อืม
ดูในส่วนที่ใกล้ส่วนใหญ่เขาก็จะทำว่าถ้าใกล้อยู่อุปกรณ์ใดๆอ่ะ ก็ต้องพิจารณาหรือสังเกตว่าใช่ตรงนั้นนะคะแต่นี่ก็คือ
ค่ะ
เป็น IC ที่มีหน้าที่หลักๆนะคะ
ค่ะ
ค่อนข้างจะเสียได้ง่ายแล้วก็บ่อยด้วยนะคะ
อืม
ถัดมาก็จะเป็น IC คุมกล้องนะคะ
ค่ะ
เป็น IC คุมกล้อง
ค่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆกับตัวไหนก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงนั้น
IC คุมกล้องนี่ก็จะส่งผ่าน สายแพรขึ้นไปข้างบนนะคะจริงๆก็คือจะส่งผ่านไปนะคะ
อ๋อขึ้นไปใช่ไหมคะ
ก็จะอันนี้จะเป็น G sensor IC ที่คุม G sensor นะคะ
ค่ะ
นี้นะ
G-sensor ก็คือในเรื่องของการพลิกจอแนวตั้งแนวนอนต่างๆนะคะอืม
ใช่ ค่ะใช่ ก็จะเป็นตัวหลักๆนะคะ
ค่ะ
บางตัวที่ไม่สามารถจะเจาะจงได้ทีเดียวเลยต้องอาศัยวงจรอีกสักนิดหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเรามาดู ตัวเล็กๆนะคะมาอาจจะแบบชี้ไม่ได้ตรงๆว่าตัวนี้ทำหน้าที่อะไรหรือว่าเป็น
ค่ะ
IC อะไรต้องอาศัยวงจรแต่ว่าจะบอกว่านอกจากในส่วนของ IC นี้แล้วอาจจะมีพวกที่อยู่ร่วมกันอยู่บน
อืม
แผ่นบอร์ดเนี้ยนะคะก็จะเช่น
อืม
สายแพรกับซ็อกเก็ตตัวนี้
อืม เรียกว่าเล็กๆจิ๋วๆไปหมดเลยนะคะขนาดสายแพรยังแค่นี้เองแล้วก็มีเพียงแค่เส้นเดียวด้วยนะคะวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็จะมีสายแพร ของจออยู่ด้านหน้านะคะ
อืม
นอกนั้นก็จะเป็นพวกที่ลำโพงมันจะอยู่ด้านหลัง
ค่ะ
ก็จะมองยากนิดนึงมีลำโพงมีสวิตช์ข้างๆมันก็เป็น
อืม อืม
ขนาดจิ๋วหมด
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะต้องใช้งานกันแบบขนาดจิ๋วเวลาจับกันทิ้งก็ให้ตรงจุดประสงค์กันนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนี่ก้นชาร์จนะ
อืม
ก้นชาร์จนี่ที่บอกว่าเป็น IC power ก็คือเนี่ยติดกับก้นชาร์จตรงนี้
ค่ะ
นะคะมองจะยากนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
ไม่ได้แกะออกมาทั้งตัวนะคะนี่ก็คือส่วน
ค่ะ
ประกอบหลักๆที่มันอยู่ในภายใน Tablet
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราเรียกได้ว่าได้เรียนรู้นะคะถึงโครงสร้างต่างๆที่อยู่ภายในนะคะเจ้าอุปกรณ์จิ๋วตัวจิ๋ว SMD ทั้งหมดนะคะที่อยู่บน Tablet ค่ะกันโดยละเอียดเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยคงอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับอุปกรณ์เหล่านี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่างซ่อมแล้วเราก็รับรองค่ะแต่ละท่านเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเคยเห็นแล้วก็ผ่านตากันแทบทุกวันนะคะวันนี้นะคะรายการของเราค่ะต้องขอบพระคุณอาจารย์กมลนิตปาลีเลียมจากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครค่ะที่มาให้ความรู้กับเราในรายการค่ะขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะในครั้งต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการถอดเครื่องแล้วก็ประกอบเครื่องกันค่ะติดตามกันให้ได้นะคะกับรายการ IT Clinic ค่ะสำหรับช่วงท้ายของรายการของเรานะคะวันนี้เอาใจสำหรับคนที่รักสุขภาพความงามกันในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักหรือว่ากลัวอ้วนนั่นเองค่ะหนึ่งวิธีนะคะที่ง่ายๆในการที่จะลดความอ้วนก็คือควบคุมอาหารการกินหรือว่าควบคุมปริมาณแคลอรี่แต่ว่าจะทำยังไงดีคะเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ใช่นักโภชนาการมองไปเห็นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยมีแคลอรี่ปริมาณเท่าไหร่นะคะวันนี้มีข่าวดีมาบอกนะคะในช่วงของแอปพลิเคชันโดนใจค่ะเขามีแอปตัวใหม่ล่าสุดนะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถคำนวณปริมาณแคลอรี่ก่อนที่เราจะรับประทานเข้าไปได้ทันทีเลยที่สำคัญนะคะข่าวดีนี้ก็คือแอปนี้เป็นของคนไทยโหลดฟรีแล้วก็ไม่เสียตังค์ด้วยละค่ะติดตามชมกันให้ได้นะคะในช่วงนี้ค่ะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะดิฉันทัตยาศรีศักดิ์สรชาติแล้วก็อาจารย์กมลนิตปาลีเลียมนะคะจากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันได้ในครั้งต่อไปนะคะกับรายการ IT Clinic สำหรับครั้งนี้สวัสดีค่ะ
แอปพลิเคชัน Foodie Eat เป็นแอปคำนวณความอ้วนและแคลอรี่แบบไทยๆ ผู้ใช้สามารถบันทึกประวัติการรับประทานอาหารแต่ละมื้อของวัน เพื่อให้แอปนี้คำนวณปริมาณแคลอรี่ หรือดูปริมาณแคลอรี่ของอาหารยอดนิยม และเครื่องดื่มกว่า 200 รายการ ซึ่งฐานข้อมูลนี้ได้รับการสนับสนุนจากสถาบันโภชนาการ มหาวิทยาลัยมหิดล แอปนี้มี 4 ฟังก์ชันเด็ดคือ 1. ถ่ายภาพอาหารด้วยกล้องใน iPhone และบันทึกลงในฐานข้อมูล 2. ดาวน์โหลดรูปเพื่อบันทึกภาพถ่ายอาหารลงในฐานข้อมูล 3. ไดอารี่อาหาร แสดงปฏิทินอาหารที่รับประทานในแต่ละวัน แอปจะแสดงรูปภาพพร้อมปริมาณแคลอรี่อาหาร สามารถแชร์ข้อมูลนี้ไปยัง Facebook ได้ และ 4. กรอกชื่ออายุน้ำหนักส่วนสูง เพื่อให้โปรแกรมคำนวณค่าดัชนีมวลกาย และอัตราความต้องการเผาผลาญพลังงานของร่างกายแต่ละวันได้อีกด้วย คราวนี้เราก็สามารถทานอาหารได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องความอ้วนอีกต่อไปค่ะ